โอ้ ไหวบ่ไหวบ่ โอ้ โหดแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ คลิปนี้จะพามาชมรถไถคูโบต้านะฮะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ โอ้ ไถผานสามครับ โหดๆเลยฮะ นี่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าดินนี่หล่มมากฮะ นี่ฮะไถลำบากฮะ ข้างล่างนี่มันดินชุ่มน้ำฮะ โอ้ เอา โอ้ นี่ฮะโอ้ไถลำบากมากครับ โอ้ ไถผานสามฮะ แต่ว่ามาเจอดินหล่มฮะ นี่ครับ โอ้ รถนี่ แทบเหยียบไม่ออกเลยฮะ โอ้โห ดินก็จะหล่มๆหน่อยนะฮะ เออ เอาอีกแล้ว โอ้ กินยากครับงานนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ฮะ ฝั่งนี้จะหล่มมากเลยฮะ เออ เอา โอ้ ไถลำบากครับเจอดินแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับรถเหยียบไม่ออกเลยฮะ โอ้ย โอ้โห รถนี่ แทบวิ่งไม่ออกฮะ โอ้ แบบนี้แย่ครับหนักรถน่าดูฮะ กับรถไถทีมงานเสี่ยอ้อบครับ นี่ฮะวันนี้มาเจองานไถผานสามฮะ ต้องบอกว่าไถลำบากครับวันนี้ โอ้ รถนี่แทบเหยียบไม่ออกเลยนะครับนี่ ดินข้างล่างมันหนืดนะ นี่ฮะ โอ้ อย่างนี้นี่คนขับเหนื่อยแย่เลยครับ เอา โอ้ ต้องบอกว่าทุลักทุเลกันไปเลยฮะ นี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยจมจม โอ้ เอางานเข้าแล้วครับ เออ
งานงอกครับงานงอก
งานงอกแล้วฮะติดแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอา มาดูว่าเขาจะดิ้นออกยังไงนะฮะ เอา จมแล้วครับ โอ้โห งานเข้าเลยฮะ วันนี้ขับโดยบ่าวหยองนะครับ นี่ฮะ โชเฟอร์ตีนผีเราครับ อ้าว งานเข้าแล้ว มาดูจะขึ้นได้ไหมนะฮะ โอ้ อาการนี้นี่บอกเลยว่ายากฮะนี่ครับ <laughs> โอ้ยอ่อนแท้
ทำต่อไหม
<laughs> ฮะ
ทำต่อแล้วใช่ไหม
มันข้ามมองไหนวะ
โอ้
โอ้ เรียบร้อยเลยครับไถมาดีๆจมเลยฮะ นี่ครับคนขับเราครับโอ้เดินหนีเลยฮะ <laughs> โอ้ โอ้ ดินมันไถยากฮะดินข้างล่างมันหล่มนะฮะเนี่ย โอ้ยไถผ่านสามมันก็ไถยากแล้วดินลมเนาะ มา มาดูกันครับเขาจะเอาขึ้นยังไงนะฮะ นี่ครับ
ยิ่งแค่วะตอนนี้ไหม ตอนนี้ ไป ไม่ไหววะ
บ่ขึ้นดอกซ้ำนี่ ใส่สองข้างเลย โอ้ เรียบร้อยเลยฮะ ฝั่งนี้จมไปแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ดินมันเปียกครับข้างล่างครับ ข้างล่างนี่เป็นดินสมองเลยฮะเหยียบนี่น้ำออกเลยนะฮะเนี่ย แล้วยิ่งมาเจอไถผานสามด้วยเนี่ยโอ้ ต้องบอกว่าไถลำบากฮะ อ่ะ หาไม้ก่อนละครับอันดับแรกนะฮะ งานเข้าบ่าวหยองเราแล้วครับ โน่นครับไปแล้วครับแบกไม้แล้วครับ <laughs> โอ้ไม้ก็ไม่มีฮะ เอาแล้วฮะ นี่ครับมันหนักรถมากเลยนะฮะไถดินแบบนี้นะครับ รถนี่แทบเหยียบไม่ออกครับ
เยี่ยนี่ละ
มาแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเจ้านี้ครับติดประจำครับมาดูหน้าหน่อยครับ
โอ้
<laughs> ดูหน้าคนขับเลยครับ
แย่มากเลยวะ
นี่ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับไม่ผ่านนะครับนี่ไม่ผ่านนะครับ
แย่มากแย่มาก
<laughs> เออ อ่ะมาดูกันครับ เอา เอ้ยเอ้ย โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ฮะถอยขึ้นเลยครับ ข้างล่างมันลมเหรอ
นี่มันติดต่ออยู่นี่เลยนี่ นี่ต่อได้นี่ เอานี่ละ เอาไปดอก
ไถถมไปเลยเอาตะเล็กกันออกอ่ะ <laughs> งานเข้าบ่าวหยองแล้วครับ <laughs> ไปกันต่อครับนี่ฮะโอ้โหเอาเอา โอ้ โอ้รถจนสิเหยียบบ่ออกว่ะ รถจนสิเหยียบบ่ออกมันหนืดแห้ง เออ ไปแล้วครับ โอ้โห เจอดินแบบนี้นี่ ไถลำบากเลยฮะ นี่ครับ เอ้า ฝั่งด้านนู้นเป็นคลองฮะ ไปใกล้ไม่ได้ครับ โอ้ โอ้ ความแรงนี่ ใช้ได้เลยฮะ รุ่นนี้ฮะ นี่ครับ สบายๆเลยครับ เอา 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 โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้ เจออย่างนี้นี่ เล่นเอาคนขับเหนื่อยเลยฮะ อ๋อ ฝั่งนี้มันเป็นคลองน้ำครับ เป็นคลองเล็กๆนะฮะ นี่ครับ
ได้เสาเลยวะ
เออ มาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ ยกล้อไปเลยครับ ว้ายว้าย ระวังตกน้ำเด้อ <coughs> โอ้ พูดถึงรุ่นนี้นี่ก็ไถลงลึกดีเหมือนกันนะฮะ ผ่านสามครับ เนี่ยครับ ดูรอยฮะ โอ้ ลึกจริงๆครับ ใช้ได้นะครับ รุ่นนี้ครับ งานนางานไร่นี่สบายฮะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าคล่องตัวมากครับ โอ้โหตกสาเด้อ โอ้ ผมละเสียวตกสาจังเลยฮะเนี่ย ไปแล้วครับ เป็นรถของทีมงานเสี่ยอ้อมนะครับ คันนี้นะฮะ ขับโดยบ่าวหยองครับ โชเฟอร์ตีนผีเรานะฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เจ้านี้นะฮะ ติดประจำนะครับ <laughs> นี่ฮะฝั่งนี้เสร็จไปแล้วครับ เนื้อที่โดยประมาณก็อยู่ประมาณสักสี่ไร่ได้นะฮะ แล้วก็จะเหลือด้านล่างอีกมุมหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก สองงานครับข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันครับ ตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นโคกหนองนานะครับ ที่แปลงนี้นะฮะนี่ครับดูเขามีการขุดคลองน้ำนะครับ ฝั่งด้านบนก็จะเป็นสระนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นน่าจะทำนานะฮะ ฝั่งด้านนี้นะครับ ถือว่าทำได้สวยฮะ โอ้ ข้างล่างนี่ก็ ดินก็หนืดอีกแล้วฮะเดี๋ยวมีจมอีกแน่ครับผมว่าเนี่ย นี่ฮะ โอ้ คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ที่นาเก่านะฮะตรงนี้มันเป็นเหมือนที่สวนนะฮะดินก็เลยไม่เสมอนะครับ การไถก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ โอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วฮะ โอ้ เออ โอ้ กลัวจะติดหล่มจังเลยฮะนี่ครับโอ้โห เออ นี่ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ดินแบบนี้ลงไม่ได้นะครับเนี่ย โอ้ ดินหนืดมากเลยครับรถอือหือ นี่ฮะ ความแรงยังใช้ได้ฮะกับ คูโบต้ารุ่นนี้นะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ อือ แหมเสียงเครื่องนี่ไหลเลยฮะ โอ้โห นี่ครับบ่าวหยองเราฮะ เฮ้ยจม <laughs> เอาอีกแล้วครับโอ้ โอ้ โหดจัดเลยครับเจ้านี้ฮะ เออ สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับโชเฟอร์ตีนผีเรานะฮะ ฝีมือนี่ต้องบอกว่าสุดยอดครับคนนี้ครับ แหมขับได้ใจจริงๆนะครับเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ โอ้ โอ้ เจอเหนื่อยๆอย่างนี้เสียงเครื่องนี่ยังไหวนะฮะ ยังไปได้เรื่อยๆครับ แหมการทำงานนี่ถือว่าสอบผ่านเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับ ไอ้ยะ เอา เฮ้ย <laughs> โอ้ เกือบไปแล้วฮะเอาเอาเอา เอาโอ้ โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ ไอ้ฮะ โอ้โห ความแรงนี่ต้องบอกว่าจัดจ้านเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ นี่ฮะดินตรงนี้มันหล่มนะฮะ นี่ครับ เกือบติดหลายรอบแล้วครับตรงนี้นะครับ โอ้ โอ้ ยกล้อไปเลยฮะ นี่แหละครับ เป็นคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ครับ ความแรงถือว่าผ่านนะฮะ การใช้งานคล่องตัวดีครับ อัตราการกินน้ำมันก็ถือว่าประหยัดนะฮะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับรถรุ่นนี้นะฮะ มาชมกันต่อครับโอ้ โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ เออ ความแรงนี่หายห่วงครับ นี่ฮะกับบ่าวอัดเราฮะ ฝีมือเทพๆแบบนี้นะครับ โอ้ เอาอีกแล้วตกสาสะเนาะ โอ้ โอ้ คนขับเหนื่อยแย่ครับเจอ ที่แบบนี้ฮะ เอาเอา อย่าติดเด้ออย่าติดเด้อ โอ้ เอา โอ้โห สวยงามมากครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ